หลายๆคนนะครับมาสอบถามกันว่านะครับมีแอปไหนบ้างที่สามารถถอนเงินได้จริงนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเกือบทุกแอปนะครับที่ผมได้ทำการแนะนำไปนะครับก็สามารถถอนเงินได้จริงนะครับมีบางแอปที่มันสุ่มจ่ายนะครับแล้วก็ผมก็จะบอกว่ามันสุ่มจ่ายนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในคลิปนี้ก็เป็นอีกแอปหนึ่งนะครับที่สามารถทำเงินได้จริง แล้วก็ทำเงินเป็นหลักหมื่นบาทแล้วในส่วนของแอปนี้นะครับจะเป็นแอปอะไรมีวิธีการสร้างรายได้ยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ เข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ ในส่วนของวิดีโอนี้นะครับผมนะก็มาอัปเดตการถอนเงินนะครับ เพราะว่าได้มีหลายๆคนนะครับยังสอบถามกันอยู่นะว่าแอปนี้ยังสามารถที่จะทำรายได้ได้อีกหรือเปล่านะครับ เล่นไปจะเสียเวลาหรือเปล่า มันไม่สามารถถอนเงินได้จริงหรือไม่นะครับ ต้องบอกเลยนะว่าแอปนี้นะครับไม่มีการลงทุนไม่บังคับการเชิญเพื่อนทำคนเดียวถ้าคุณทำการสะสมเหรียญหรือคะแนนนะครับ ถึงขั้นต่ำที่เขาตั้งเกณฑ์ไว้ว่า100,000เหรียญนั้นสามารถถอนได้ 10 บาท ถ้าคุณสามารถที่จะสะสมคะแนนถึง 100,000 คะแนนได้ คุณกดถอนเงินเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าเขาไม่ได้บังคับการเชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็ไม่ได้บังคับว่าคุณต้องลงทุนด้วยนะ คุณกดไปถอนเงินไป แล้วก็ใส่เบอร์ True Money Wallet ของคุณนะ รับรองทุกคนนะ ตอนนี้นะยังสามารถถอนเงินได้จริงนะ วันนี้วันที่ 8 เดือนสิงหาคมนะครับ 2567 นะครับที่ผมอัดคลิปในวันนี้นะ และนี่ก็คือเป็นบิลที่ผมได้รับมาวันนี้วันที่ 8 เดือนสิงหาคม 2567 เวลา 7:38 นาทีถอนมานะเงินเข้ามาไม่เกิน 1 วันนะครับที่ผมถอนครั้งนี้ 277 บาท.96 สตางค์แล้วก็ผมก็ ถอนด้วยการสะสมคะแนนเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมนะแอปพลิเคชันนี้นะครับตอนนี้ไม่มีแล้วในส่วนของ Google Play Store จะไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดได้แล้วในส่วนของ Google Play Store และแอปพลิเคชันนี้สามารถเล่นได้ส่วนของระบบปฏิบัติการของ Android นะครับใครที่กดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็จะเด้งมาที่หน้านี้เลยทุกคนนะชื่อแอปว่าถ้าแปลภาษาไทยก็คือนกบ้าทำกันอย่างบ้าคลั่งก็คือว่าเป็นแอปที่มีชื่อว่า Crazy Bird นั่นเองนะครับให้เรานะครับทำการกดติดตั้งถ้าเราจะดาวน์โหลดนะกดติดตั้งในขณะนี้นะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดเดี๋ยวนี้นะให้เราจดรหัสเชิญนี้ด้วยนะครับ 71133320 นะแล้วก็ ให้เราไปใส่ในแอปนะครับ เราจะได้อยู่ที่ 45 บาท ไม่ใช่ 250 บาทนะครับ ผมจะได้เพียงแค่ 45 บาทเองนะครับ แล้วก็ถ้าคุณใส่ของใครก็ตามนะ คุณก็จะได้แค่ 45 บาท เช่นเดียวกันนะครับผมนะ เมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็จะเจอเป็นหน้าตาแบบนี้ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับผมนะ อันนี้คือเป็นในส่วนของยอดเงินของสีเขียวนะ เพราะว่าแอปนี้สามารถถอนได้ 2 วิธีก็คือเป็นการสะสมเงินสีเขียว เงินสีเขียวนั้นก็คือถ้ามี 100 บาทก็คือ 100 บาทนะ ไม่ใช่ว่า 100 บาทเท่ากับ 1 บาทไม่ใช่เนาะ อันนี้คือถ้ามี 100 บาทก็เท่ากับ 100 บาทนะครับผมนะ ส่วนเหรียญตรงนี้ทุกคนนะ เขาเขียนไว้ 245,320 บาทเนาะแต่ว่าที่จริงก็คือว่าเท่ากับเพียงแค่24 บาทเองนะอันนี้คือเป็นคะแนนเนาะถึงแม้จะเป็นสกุลเงินบาทก็ตามตรงนี้ทุกคนนะแต่ว่ามันเป็นคะแนนทุกคนนะทุก 100,000 คะแนนเท่ากับอยู่ที่10 บาทนั่นเองนะครับซึ่งผมก็ทำการถอนในส่วนของอันนี้แหละนะครับผมแล้วก็นี่คือเป็นยอดที่ผมถอนมานะครับนี่ทุกคนนะก็เงินเข้ามานะผมถอนประมาณเวลาเที่ยงเกือบเที่ยงคืนนะใกล้เที่ยงคืนเนาะประมาณ5 ทุ่มนะเงินเข้ามาก็ วันนี้นะตอนเช้าใช่ไหมประมาณ7 โมงเช้าหรือเปล่าเมื่อกี้นะครับประมาณ7 โมงเช้านะครับใช้เวลาประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะครับเงินก็เข้ามาทุกคนในส่วนนี้นะอัลฮัมดุลิลละห์สำหรับริสกีในวันนี้นะครับผมนะและก็แอปพลิเคชันนี้ผมก็ทำเงินไปแล้วหรือถอนเงินไปแล้วทั้งสิ้นอยู่ที่ 15,780 บาททุกคนนะนี่คือเป็นยอดเงินรวมที่เราได้ทำการถอนเงินมาที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมนะ ต่อมาทุกคนนะครับผมนะก็น่าถามว่าใครนะที่จะหาเงินในแอปนี้นะครับผมนะแอปนี้สามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่10 บาทเท่านั้นเองแล้วก็สามารถถอนได้วันละ1 ครั้งนะครับถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet เพียงแค่ช่องทางเดียวนะครับผมแล้วก็ต่อมาก็คือเราก็ต้องสะสมเหรียญใช่ไหมใช่แล้วทุกคนนะแล้วก็เราต้องสะสมเงินสีเขียวด้วยเงินสีเขียวนั้นสามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่400 บาทแล้วก็ 1,000 บาทและ 3,000 บาทนะครับอันนี้คือเป็น3ยอดที่เราสามารถถอนได้เราเลือกเลยว่าเป้าหมายของเราน่าจะถอนไปเท่าไหร่นะครับวันนี้เนาะก็400 บาท 1,000 บาทแล้วก็ 3,000 บาทนั่นเองนะครับผมนะต่อมาทุกคนนะครับผมนะก็เราก็ต้องไปหาแหละเนาะต้องไปหาเงินต้องไปหาเหรียญพวกนี้แหละนะครับว่ามันหาจากไหนบ้างเนาะ ก็คือว่าเราจะหาได้ก็คือจากทุกเมนูที่มันแสดงตรงนี้ก็คือเมนูนี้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 นี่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 แล้วก็อันนี้นั่นเองนะครับอย่างที่ผมบอกนะตอนต้นคลิปให้คุณไปจดรหัสเชิญเมื่อกี้ก็คือให้คุณใส่ตรงนี้คุณจะได้45 บาทนะครับไม่ใช่250 บาทนะครับเราก็กดเข้าไปแล้วก็ใส่รหัสเชิญได้เลยตรงนี้นะครับจะใส่ของใครก็ตามนะก็จะได้เพียงแค่45 บาทนะครับก็ 711 333 20นะครับแล้วก็กดส่งไปเลยจะใส่ของเพื่อนก็ได้นะใส่ของเพื่อนก่อนถ้าหากว่าคุณมีของเพื่อนเนาะไม่ต้องใส่ของผมก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าคุณไม่มีของใครอยากได้เงินตรงนี้45 บาทเป็นเงินสีเขียวตรงนี้45 บาทเนาะก็สามารถใส่รหัสเชิญเมื่อกี้ได้เลยนะครับ ต่อมาทุกคนนะครับมาดูนะเราจะหาคะแนนเนาะมาที่กิจกรรมรายวันเลยผมเน้นตรงนี้ก่อนนะเป็นกิจกรรมรายวันเพราะว่ามันจะหมดประมาณตอนเที่ยงคืนนะกดเข้าไปนะกิจกรรมรายวันเราต้องทำอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือเวลาออนไลน์30 นาทีต่อวันนะครับ เราก็รับทันทีวันนี้นะก็ออนไลน์ครบแล้ว2ก็คือดูวิดีโอนะครับเราก็กดดูไปปั๊บจะได้5โล่แล้วก็280 คะแนนนะกดเข้าไปปั๊บเลยแล้วก็มีวิดีโอเด้งเข้ามาเราก็ดูวิดีโอให้จบอันนี้ก็ประมาณ5วินาทีด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะกดปิดไปนะครับแล้วก็ได้มา5โล่ แล้วก็ 280 คะแนนด้วยกัน แล้วก็รออีกประมาณ 2 นาทีก็สามารถมากดได้ต่อนะครับ อันนี้คือเสร็จสิ้นงานโต้ตอบนะครับทุกคนนะก็กดเข้าไปเนาะ งานนี้ก็คือว่าเป็นงานที่อยู่ข้างนอกนี้ทุกคนนะ 240 คะแนนกดเข้าไป แล้วก็ ให้เราอยู่ในหน้านี้ประมาณ 30 วินาทีนะ ให้เราอยู่ในหน้านี้ประมาณ 30 วินาทีนะแล้วก็จากนั้นค่อยกดกากบาทปิดไป ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่างานยังไม่เสร็จให้เรากดคำว่าทำงานต่อไป จนกว่ามันจะขึ้น 240 เหรียญนั่นเองนะครับผม หลังจากที่เราได้ทำการรอจนครบ 30 วินาที เราก็กดกากบาทปิดไปนะครับนี่ทุกคนนะก็จะขึ้น 240 เหรียญแบบนี้แสดงว่างานที่เราทำเมื่อกี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม นี่คือเป็นในส่วนของการแข่งขันของผมที่ผ่านมานะครับได้รับเงินมาเนาะ ต่อมาทุกคนนะครับเราก็กดต่อได้ทุกคนนะครับกดต่อให้ครบอยู่ด้วยกัน 5 ครั้งนะครับผมนะเราก็จะได้ 20 โล่แล้วก็ 480 คะแนนด้วยกัน อันนี้ก็สามารถทำได้ต่อเลยนะครับจนเวลาอีกเลยประมาณอีก2ชั่วโมง56 นาทีเนาะเราต้องทำให้เสร็จสิ้นจนกว่าจะได้อยู่ที่ 100 คะแนนเนาะพอได้ 100 คะแนนเราก็มากดรับตรงนี้ทุกคนนะ100 คะแนนก็กดรับตรงนี้ 1 อันด้วยกันนะ1ดาวเนาะก็จะทำให้เราติดอันดับตอนนี้ผมอยู่อันดับที่ 21 นะครับมีอยู่ที่ 10 ดาวด้วยกันนะครับถ้าหากว่าจบรอบนี้ทุกคนนะก็จะได้รับเงินเป็น4คิวอันนี้ก็คือประมาณอีก 1 วันด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะก็ประมาณ 7 โมงเช้าของวันมะรืนนี้นั่นเองนะครับผมนะต่อมาก็เป็นในส่วนของการ ถ้วยรางวัลนะอันนี้คือเป็นภารกิจตลอดชีพนะครับก็จะเป็นการดูวิดีโอ 1,000 วิดีโอนะตอนนี้ผมดูไปแล้ว 838 วิดีโอนะอันนี้ผมไม่ใช่ว่าผม รอการเชิญเพื่อนอย่างเดียวนะผมก็เล่นด้วยทุกคนนะไม่ใช่ว่าผม รอแค่ค่าเชิญเพื่อนไม่ใช่หมายถึงว่าได้คะแนนจากการเชิญเพื่อนอย่างเดียวนะเราก็ทำไปด้วยอย่างที่ผมบอกนะถ้าเราทำเล่นๆเราก็ผลลัพธ์ก็จะออกมาเล่นๆแต่ถ้าเราทำจริงจังแบบมืออาชีพเนาะเราก็จะได้แบบมืออาชีพนั่นเองนะมืออาชีพยังไงคือทำทุกอย่างที่มันมีอยู่ในนี้ที่คุณสามารถทำได้นะถ้าจุดไหนที่คุณทำไม่ได้ก็ไปพัฒนาจุดนั้นนั่นเองนะครับผมนะอันนี้คือก็เป็นภารกิจตลอดชีพเนาะอันนี้ก็ภารกิจนี้ตันแล้วก็คือทำเสร็จแล้วนะครับผม ตรงนี้ VIP นะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้โล่ที่เราได้รับมาจากการที่เราทำภารกิจเมื่อกี้ตรงนี้มันจะเป็นโล่นะโล่นะครับมันก็ โล่นะครับตรงนี้นะครับมันก็จะถูกสะสมไว้ตรงนี้ทุกคนนะพอครบ 25 โล่ด้วยกันนะเราก็จะได้ตรงนี้นะเป็นโทเค็นเนาะโทเค็นตรงนี้ก็จะได้สะสมที่ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมเป็นมงกุฎเนาะ ก็สะสมให้ครบ 100,000 โทเค็นก็จะอัปเกรดเป็น VIP ที่ 10 นะ VIP ที่ 10 ก็จะได้รับเงินอยู่ที่ 670 บาท เงิน 670 บาทก็จะถูกอยู่ตรงนี้ทุกคนนะและยังตรงนี้ก็ยังได้ประมาณ 770 บาทอีกทุกคนแล้วก็เป็นพันกว่าบาททุกคนนะผมก็รออยู่นะถ้าครบเมื่อไหร่ก็จะถอนอีกเหมือนกันตรงนี้นะครับผมนะอันนี้คือการทำภารกิจนะครับผมนะก็ต่อมาคือการเล่นเกมทุกคนเราก็เล่นเกมกดค้างไว้นะปล่อยนะครับ กดค้างไว้ปล่อยนะครับกดค้างไว้ปล่อยนะครับแบบนี้เลยทุกคนนะค้างไว้ปล่อยนะค้างนานไปมันก็จะกระโดดไกลเนาะค้างไม่ค่อยนานมันก็จะกระโดดใกล้นะครับตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะกดค้างนานแค่ไหนนั่นเองนะครับผม นี่เนาะพอถึงเส้นชัยปั๊บนะครับอย่าลืมนะถึงเส้นชัยเมื่อไหร่ให้เรากดคำว่ารับแล้วก็ดูวิดีโอนะกดเข้าไปเลยแล้วก็ดูวิดีโอไปประมาณ30วินาทีด้วยกันนั่นเองนะครับ โอเคทุกคนนะเราก็กดกากบาทปิดไปได้เลยตรงนี้นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะเพราะว่ามันมีภารกิจของการเล่นเกมนะครับจนครบ20ด่านด้วยกันผ่าน20ด่านก็จะได้20ก็ได้15โลแล้วก็480เหรียญด้วยกันนั่นเองนะครับผมนะวิดีโอนี้นะครับมาอัปเดตการถอนเงินของแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Crazy Bird นะครับถ้าหากว่าใคร มีคำถามอะไรเกี่ยวกับแอปนี้สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้ส่วนคนที่บอกว่าเล่นไป เล่นแอปนั้นเล่นแอปนี้ไม่ได้ถอนเงินไม่ได้นะครับคำถามแรกที่ผมอยากถามเลยนะหนึ่งก็คือนะคุณสะสมแต้มจนครบการถอนเงินหรือยังถ้าครบแล้วแล้วก็กดถอนเงินออกไม่ได้ค่อยมาถามนะครับผมนะเพราะว่าถามว่าคุณยังสะสมเงินไม่ครบแล้วก็คุณว่าถอนไม่ได้ก็ใช่แหละว่าคุณยังสะสมเงินไม่ครบนั่นแหละทุกคนนะนี่คือผมเจอบ่อยมากนะครับในส่วนของคอมเมนต์ที่ว่าถอนเงินไม่ได้เนาะก็เลยถามกลับว่า เรานั้นสามารถที่จะสะสมคะแนนหรือเงินครบการถอนเงินขั้นต่ำหรือยังถ้าถึงแล้วคุณกดถอนเงินมามันขึ้นการแจ้งเตือนอะไรที่บอกว่ามันถอนเงินไม่ได้เนาะเราจะได้แก้ปัญหาไปด้วยกันนั่นเองนะครับผมนะเพราะว่าตอนนี้เราก็หาเงินออนไลน์ไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับผมนะโอเคทุกคนนะหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบยังไงก็ตามฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามชื่นชอบวิดีโอการหาเงินออนไลน์ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอินชาอัลลอฮ์สวัสดีครับ